ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by มาโน่ โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 5 เมษายน 2565 โดยเชฟว่าครั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเช้าวันนี้ สมาคมฟุตบอลไทยเคาะแล้วเกมลับแข้งช้างศึกชุดใหญ่ 2 นัดในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนี้ โดยสมาคมจะประชุมโค้ชมาโน่โค้ชโย่งและก็ไทยลีกเตรียมวางแผนในการเตรียมทีมของทีมชาติไทยชุดใหญ่และก็ทีมชาติไทยชุดU23 ปีโดยการนี้บริษัทไทยลีกจำกัดร่วมด้วยสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้ประชุมร่วมกับทางมาโน่โปกิ้งและก็ทางวรวุฒิศรีมะคะหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยทั้งสองชุดเพื่อเตรียมการหารือเกี่ยวกับโปรแกรมอุ่นเครื่องสำหรับทีมชาติไทยชุดใหญ่ก่อนการแข่งขันเอเชียนคัพรอบคัดเลือกที่ประเทศอุซเบกิสถานและก็ฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน 2022 รวมถึงทีมชาติไทยชุดU23 ปีเตรียมการแข่งขันฟุตบอลซีเกมที่เวียดนามฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียU23 ปีรอบสุดท้ายที่อุซเบกิสถานและก็เอเชียนเกมที่ประเทศจีนโดยการประชุมของทางสมาคมวันนี้ได้นำเสนอโปรแกรมการเรียกเก็บตัวฝึกซ้อมหลังจบฤดูกาลหลังหารือกับทางมาโน่โปกิ้งหัวหน้าผู้ฝึกสอนและก็ทีมงานโดยนักฟุตบอลชุดแรกนั้นจะเริ่มเรียกเข้าแคมป์เก็บตัวตั้งแต่วันที่ 16 พฤษภาคมและกลุ่มนักฟุตบอลที่มีภารกิจในรายการช้างศึก FA คัพจะตามมาสมทบในวันที่ 23 พฤษภาคมนอกจากนี้ทีมชาติไทยชุดใหญ่ยังได้วางแผนการแข่งขันอุ่นเครื่องวันที่ 27 และก็ 31 พฤษภาคมก่อนเดินทางออกจากประเทศไทยและก็ในวันที่ 3 มิถุนายนจะมีการแข่งขันกันอีกหนึ่งนัดที่จะแข่งขันแบบปิดที่ประเทศอุซเบกิสถานและเข้าสู่ช่วงการแข่งขันในวันที่ 8 มิถุนายนกันต่อไปส่วนประเทศที่จะลงอุ่นเครื่องด้วยนั้นทางสมาคมจะมีการแจ้งให้ทราบหลังจากลงนามข้อตกลงอย่างเป็นทางการแล้วเป็นที่เรียบร้อย สำหรับทางทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน 23 ปีได้รับรายชื่อการตอบรับแล้วเป็นที่เรียบร้อยจากทั้งสโมสรในประเทศและก็ต่างประเทศซึ่งจะมีการเรียกตัวเข้าแคมป์ฝึกซ้อมในวันที่ 2 พฤษภาคมหลังที่ไทยลีก matchday ที่ 29 ก่อนจะเดินทางไปค้าแข้งที่ประเทศเวียดนามแต่เนื่องจากการแข่งขันฟุตบอลซีเกมได้มีกำหนดวันแข่งขันกับรายการฟุตบอลลีกอาชีพซึ่งโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะจะนำนักกีฬาชุดที่มีความพร้อมที่สุดและไม่ติดภารกิจสโมสรเดินทางไปแข่งขันเพื่อเตรียมทีมให้พร้อมก่อนจะลงการแข่งขันในศึกเอเชียนเกมในช่วงเดือนกันยายนและก็ AFF ซูซูกิคัพช่วงเดือนธันวาคมทางบริษัทไทยลีกจำกัดได้นำเสนอวันเปิดฤดูกาลไทยลีกที่จะเริ่มในช่วงต้นเดือนสิงหาคมและหยุดพักเลกในช่วงเดือนธันวาคมเพื่อหลีกเลี่ยงโปรแกรมทับซ้อน2รายการข้างต้นสำหรับรายการเอเชียนเกมทีมงานผู้ฝึกสอนได้มีข้อสรุปกับทางบริษัทไทยลีกจำกัดวางเวลาในการเก็บตัวเตรียมทีมก่อนจะเข้าช่วงแข่งขันแมตช์แรกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน 2022 จะมีการแข่งขันในช่วงเดือนธันวาคม หลังจบฟุตบอลโลกและจะอยู่ในช่วงพักเล็กของไทยลีกและคาบเกี่ยวไปจนถึงวันที่ 16 มกราคม ก่อนจะกลับมาแข่งขันเลกที่ 2 กันต่อไป ทางนี้บริษัทไทยลีกจำกัดจะมีการเชิญสโมสรสมาชิกเข้าประชุมเพื่อจะชี้แจงโปรแกรมฟุตบอลลีกอาชีพวันที่ 7 เมษายนกันต่อไปในครั้งนี้ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันของทีมชาติไทยในศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกมีดังต่อไปนี้ เริ่มจากวันที่ 8 มิถุนายนไทยพบกับทางมัลดีฟ วันที่ 11 มิถุนายนศรีลังกาพบกับทางไทย และวันที่ 14 มิถุนายนอุซเบกิสถานพบกับทางไทยเช่นเดียวกันสำหรับการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มจะนำทีมแชมป์กลุ่มกับรองแชมป์กลุ่มดีที่สุด 5 จากทั้งหมด 6 กลุ่ม รวมเป็น 11 ชาติผ่านเข้าไปเล่นฟุตบอลเอเชียนคัพรอบสุดท้ายปี 2023 ที่ประเทศจีน ระหว่างวันที่ 16 มิถุนายน ถึง 16 กรกฎาคมต่อไปกันนั่นเองครับ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ กระหึ่มเวียดนาม ไทยทำเวียดนามพลาด 3 แต้มนัดแรกในศึก AFF ครับ โดยงานนี้ทำเอาโด่งดังไปทั่วเวียดนามนะฮะ เมื่อกุนซือไทยทำทีมชาติเวียดนามพลาด 3 แต้มในศึก AFF ฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพ 2022 โดยทีมชาติเวียดนามเจอแท็กติกเมียนมาเซอร์ไพรส์ใหญ่ประเดิมนัดแรกศึกฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนด้วยผลเสมอ 1-1 ซึ่งทีมชาติเมียนมาชุดนี้นำทัพมาโดยกุนซือบุญเลิศเจริญวงศ์เฮดโค้ชชาวไทย โดยอาจารย์บุญเลิศเจริญวงศ์เนี่ยเปิดใจหลังเกมเสมอกับเวียดนามมาว่า นัดนี้ถือว่าทำได้ตามเป้าหมาย ทีมเราสามารถเสมอกับทางเวียดนามที่ไปฟุตซอลโลกมาได้ ซึ่งก็มีผลงานที่น่าพอใจ เกมรับเราทำได้ดี แต่สำหรับเกมรุกเรายังเป็นจุดที่ต้องปรับปรุงแก้ไข เพราะโอกาสเข้าทำของเรานั้นค่อนข้างจะมีน้อย การเจอกับทีมชาติออสเตรเลียในวันพรุ่งนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่หนักนะ ออสเตรเลียนั้นมีผู้เล่นหน้าใหม่ค่อนข้างจะเยอะ เขาสร้างทีมใหม่ เทียบแล้วเจอกับทางเวียดนามก็ดูจะเป็นเกมที่ยากกว่า แต่เราก็จะไม่ประมาท เพราะออสเตรเลียชุดนี้มีจุดเด่นค่อนข้างจะดีและก็แข็งแกร่งเป็นอย่างมาก ก็หวังว่าเรานั้นจะได้รับชัยชนะ โดยการเข้ารอบและโอกาสของทีมการเสมอกับทางเวียดนามก็ถือว่าเรานั้นมีโอกาสที่ดี แต่ทุกอย่างยังสามารถเกิดขึ้นได้ เราต้องมองเกมต่อเกม และก็ทำทุกเกมให้ดีที่สุดเพื่อผ่านเข้ารอบต่อไปในครั้งนี้ให้จงได้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะ สามารถหยุดเวียดนามได้แบบนี้ถือว่าไม่ธรรมดานะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ยักษ์ใหญ่ไทยลีกเตรียมลุ้น อาร์สตีข่าวใหญ่ AFC กางแผนใหม่สร้างเอเชียซูเปอร์ลีก โดยทางอาเซียนฟุตบอลรายงานมาว่าทางสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชีย หรือว่า AFC จัดตั้งหน่วยงานพิเศษเพื่อจะศึกษาความเป็นไปได้ รูปแบบการแข่งขันแบบใหม่ที่จะนำมา และก็นำเอามายกระดับทีมท็อปของทวีปมาแข่งขันในลีกเดียวกัน โดยใช้ชื่อบอกว่าอาเซียนซูเปอร์ลีก โดยรูปแบบการแข่งขันจะมีดังต่อไปนี้ เริ่มจากทางอาเซียนซุปเปอร์ลีกนะฮะ งานนี้จะมีเฉพาะสโมสรใหญ่ๆของทวีป ซึ่งจะมาจากทั้งโซนเอเชียตะวันตก หรือว่า UAE ซาอุดิอาระเบีย กาตาร์ อุซเบกิสถาน และก็อีกหลายประเทศ และก็โซนตะวันออกก็จะมีญี่ปุ่น เกาหลีใต้ จีน และก็ออสเตรเลีย และก็อีกหลายๆประเทศ ซึ่งงานนี้จำนวนที่สโมสรที่ลงแข่งขันจะไม่เกิน 24 ทีม ซึ่งแผนเริ่มตั้งแต่ฤดูกาล 2024 ถึง 2025 ส่วนเงินรางวัลนั้น งานนี้คาดกันว่าจะเป็น 2 เท่าของรายการ AFC Champions League แต่ละสโมสรที่เข้าร่วมจะได้รับเงินราว 2 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณราว 67 ล้านบาท รางวัลจะเพิ่มขึ้นตามจำนวนชัยชนะ และลำดับการแข่งขันที่สูงขึ้น ซึ่งรางวัลรวมแล้วมูลค่าคาดกันว่าจะอยู่ที่ประมาณ 14 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณราว 1,574 ล้านบาทเลยนะ โอ้โห เป็นว่างานนี้เอาเงินรางวัลมาล่อนะฮะ ดูแล้วหลายชาติสมาชิกต้องลงความเห็นลง say yes อย่างแน่นอนครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ทีมชาติเวียดนามอัดคู่แข่งยับในศึก AFF นัดที่ 2 ถึงคราวเอาจริงซะแล้วสำหรับทีมชาติเวียดนามหลังแมตช์แรกเสมอเมียนมาไป 1-1 ล่าสุดทีมชาติเวียดนามลงสนามนัดที่ 2 AFF Futsal Championship 2022 พบกับทางติมอร์เลสเต้ โดยเวียดนามได้ประตูจาก 1-0 นะฮะเหงียนทินฟัก แล้วก็ 2-1 เป็นทรินไทฮุย 3-1 ก็จะเป็นเหงียนทินฟักเหมือนเดิม 4-1 เป็นเกงนำ 5-1 เป็นเหงียนวันเฮียว 6-1 เป็นเหงียนบินตรี และก็ 7-1 เป็นเหงียนวันเฮียว ส่วนติมอร์เลสเต้นั้นได้ประตูตีไข่แตกจากทางเซอร์ซาริโอในช่วงนาทีที่ 18 นั่นเองสำหรับทางเวียดนามนั้นคือหนึ่งในทีมเต็งที่จะเบียดแย่งแชมป์กับทางทีมชาติไทย ในทัวร์นาเมนต์นี้ ผลงานมาอย่างนี้เริ่มสนุกซะแล้ว มาแบบนี้ต้องเจอใครในรอบน็อกเอาท์งานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ โค้ชเซซ่ามองเกมต่อไปหวังไทยสยบมาเลเซียเข้าที่สายนะ โดยทางโค้ชคาร์ลอสเซซ่าเฮดโค้ชฟุตซอลไทย เผยชัดไม่ได้มีอะไรให้ต้องกดดัน สิ่งที่พลาดคือการเสียเร็ว หวังสยบมาเลเซียเพื่อจะเป็นที่หนึ่งของสายเหนือ อินโดนีเซียให้จงได้ในเกมตัดสิน ขณะที่ทางโมฮัมเหม็ดอัสซัมซาเดกุนซือฟุตซอลอินโดบอกว่าการเสมอไทย 2-2 นั้น แฟนบอลอินเหนาต้องประทับใจ โดยทางโมฮัมเหม็ดอัสซัมซาเดกุนซือฟุตซอลอินโด เผยผ่านล่ามหลังเกมที่เสมอกับทางไทย 2-2 มาว่าเป็นเกมที่ดีเป็นอย่างมากทุกคนเล่นดี และเชื่อเลยแฟนฟุตซอลอินโดที่ชมการแข่งขัน จะต้องประทับใจด้วยอย่างแน่นอน และคิดว่า 1 คะแนนที่ได้มาทุกคนจะสนุกกับเกมต่อไปจากนี้ ขณะที่ทางโค้ชคาร์ลอสทางโค้ชกุนซือฟุตซอลไทยนะฮะได้เผยถึงผลการเสมอนี้กับทางอินโดนีเซียมาว่าก่อนอื่นเลยนะต้องขอแสดงความยินดีกับทางอินโดเขาทำได้ดีและก็สร้างความลำบากใจให้กับเราเป็นอย่างมากเดี๋ยวจะกลับไปวิเคราะห์เกมที่เกิดขึ้นโดยประตูแรกที่เสียเกิดจากข้อผิดพลาดด้วยผู้เล่นเรานั้นประสบการณ์น้อยแต่ว่าเราสามารถสร้างโอกาสได้มากมายเราจะต้องสร้างโอกาสให้ได้มากขึ้นไปอีกในครั้งนี้ ซึ่งผู้สื่อข่าวถามมาว่ากดดันไหมกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้ที่ต้องวัดเข้ารอบในเกมสุดท้ายเพราะเป็นกลุ่มโดยโค้ชคาร์ลอสเซซ่าได้เผยว่าคงไม่ได้กดดันอะไรมากมายเราเห็นแล้วว่านักเตะอายุน้อยทำผลงานได้ดีจุดนี้มันเป็นหน้าที่ของผมที่จะจัดการเรื่องตรงนี้เราคงต้องคอยค่อยเป็นค่อยไป ถ้าประตูตามตีเสมอ 2-2 อินโดมาช้ากว่านี้โค้ชจะเล่น power play ไหมกุนซือฟุตซอลไทยก็ได้เผยว่าถ้าประตูตามตีเสมอมาช้าก็ต้องเล่น power play แน่นอนตอนนี้ต้องโฟกัสเกมต่อเกมเล่นด้วยความใจเย็นและความแน่นอนให้ได้มากที่สุด สำหรับโปรแกรมต่อไปของทาง AFF นะฮะก็จะเป็นวันพุธก็จะเป็นคู่แรกสาย B จะเตะกันเวลา 11 นาฬิกาเวียดนามพบออสเตรเลียถ่ายทอดสดทางช่องแฟนเพจฟุตซอลไทยแลนด์คู่ 2 สาย B เวลา 13 นาฬิกาเมียนมาพบติมอร์เลสเต้ถ่ายทอดสดทางแฟนเพจฟุตซอลไทยแลนด์คู่ 3 สาย A กัมพูชาพบอินโดเวลา 15 นาฬิกาและคู่ที่ 4 ไทยพบกับทางมาเลเซียเวลา 17 นาฬิกาถ่ายทอดสดทางช่อง MCOT HD 30 และก็ T Sport 7 ในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 5 เมษายน 2565 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ